A M Begins.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะคะ ภาพยนตร์ที่ดังมากๆเลย The Matrix ค่ะ
ครับผม
คือเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นไซไฟสนุกๆนะคะ แต่มันชวนให้เราแบบตั้งคำถามกับอะไรใหญ่ ๆ ในชีวิตเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่
แก่นของมันก็คือเอ่อโลกที่เราเห็นเห็นอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่ของจริงก็ได้
อืม
แต่เป็นโลกจำลองที่ เอ ไอ สร้างขึ้น แล้วทุกอย่างที่เราสัมผัสรับรู้เนี่ยก็เป็นแค่โค้ดคอมพิวเตอร์
ครับ โหฟังดูน่าทึ่งแล้วก็น่ากลัวนิด ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เอาล่ะค่ะ วันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ
ดีเลยครับ จริง ๆ ประเด็นนี้มันไปตรงกับคำถามที่เอ่อมนุษย์เราสงสัยกันมานานมาก ๆ แล้วนะครับ
คำถามเรื่องอะไรคะ
ก็เรื่องความจริงนี่แหละครับ ว่าตกลงไอ้ที่เราเชื่อมั่นกันเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
อ๋อค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะอ้างอิงข้อมูลจากบทความหลายชิ้นเลยนะครับ ที่เขาวิเคราะห์แง่มุมต่างๆของ The Matrix ไว้อย่างน่าสนใจมาก
ดีเลยค่ะ งั้นเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจไอเดียหลักๆ แล้วก็คำถามเชิงปรัชญาที่หนังเรื่องนี้จุดประกายขึ้นมาให้ชัดเจนขึ้นนะคะ
ๆ ครับผม
ในหนังเองเนี่ยก็มีสัญลักษณ์หรือสัญญาณหลายอย่างเลยที่แบบบอกใบ้ถึงความเป็นโลกจำลองอยู่เหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
อย่างเช่น อาการเดจาวูนะคะไอความรู้สึกคุ้นๆว่าเอ๊ะ เคยเจอเหตุการณ์นี้แล้ว
อ๋อ ครับครับ
ในหนังเขาอธิบายว่าเป็นเหมือนเอ่อบั๊กในระบบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย เหมือนระบบมันเอ่อสะดุดนิดหน่อย
แล้วในมุมมองของบทความที่เราดูกันมา เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ มันแค่บั๊กจริงๆเหรอ
จริง ๆ มีบทความหนึ่งชี้ประเด็นน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าเดจาวูในเรื่องเนี่ย อาจไม่ใช่แค่บั๊กทางเทคนิคอย่างเดียว
เอ้าเหรอคะ แล้วมันคืออะไรได้อีก
คือมันอาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการที่จิตใต้สำนึกของตัวละครนะครับ เริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติบางอย่าง
อ๋ออ๋อ
หรือเริ่มตั้งคำถามกับความจริงที่เห็นอยู่ โดยไม่รู้ตัวก็ได้นะ
เหมือนเป็นรอยร้าวเล็กๆ ในกำแพงของ Matrix อะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย เป็นมุมมองที่ลึกกว่าแค่บั๊กธรรมดา
น่าสนใจมากค่ะ แล้วยังมีเรื่องเอ่อยาเม็ดสีแดงกับสีน้ำเงิน อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่แบบคลาสสิกสุดๆ ไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ อันนี้ชัดเจนมาก
มันคือทางเลือกระหว่างการยอมรับความจริง ที่อาจจะโหดร้ายหน่อย
ครับ
หรือว่าจะเลือกอยู่ในโลกจำลองที่ไม่รู้อะไรต่อไปสบาย
เลือกความจริงที่เจ็บปวด หรือภาพลวงตาที่สุขสบาย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีความสามารถเหนือมนุษย์ของตัวละครอย่างนีโอที่หยุดกระสุนได้ อันนี้ก็เกิดจากการเข้าใจโค้ดของ Matrix ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอเข้าใจกฎก็เริ่มที่จะแหกกฎของโลกจำลองนั้นได้
อือหือ
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือแนวคิดเรื่องโลกจำลองใน The Matrix เนี่ย มันดันไปสอดคล้องกับแนวคิดทางปรัชญาที่มีอยู่จริง
แนวคิดอะไรคะ
ที่เรียกว่า สมมุติฐานโลกจำลองหรือ Simulation Hypothesis นะครับ
อ๋อ เคยได้ยินอยู่ค่ะ
ครับ ที่นักคิดนักปรัชญาบางคนเสนอว่ามีความเป็นไปได้นะ ที่จักรวาลทั้งหมดของเราอาจจะเป็นแค่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนมากๆเหมือนกัน
โห คล้ายกันเลยนะคะ ตรงที่ตั้งคำถามกับความจริงเหมือนกัน
ใช่ครับ คล้ายกันตรงนี้แหละ
แต่ว่าใน The Matrix ดูจะนำเสนอภาพที่มันเอ่อดูน่ากลัวกว่าหรือว่า dark กว่าหน่อยไหมคะ
ครับครับ
ที่มนุษย์กลายเป็นเหมือนแบตเตอรี่ให้ เอ ไอ อะค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นความแตกต่างที่สำคัญเลย The Matrix เขาใส่เรื่องของการที่มนุษย์ถูกกดขี่
อืม
ตกเป็นทาสของ เอ ไอ ที่ตัวเองเคยสร้างขึ้นมา ซึ่งมันกระตุกให้เราคิดแรงกว่าสมมติฐานโลกจำลองทั่วๆไปเยอะเลย
อืม จริงด้วยค่ะ
แล้วบทความที่เราดูกันมาหลายชิ้นนะครับ ก็วิเคราะห์ตรงกันว่าแก่นแท้ที่ผู้สร้างเขาต้องการสื่อจริง ๆ เนี่ย มันอาจจะลึกไปกว่าแค่ฉากแอคชั่นหรือเทคโนโลยีล้ำ
แล้วแก่นแท้มันคืออะไรคะ
ๆ มันคือคำถามใหญ่ ๆ เกี่ยวกับการตัดสินใจ
Choice
ครับ ความจริง
Reality
อือฮึและเสรีภาพ
Freedom
ครับ
เรื่องทางเลือกความหมายของความจริง หรือว่าอิสรภาพของเราก็ยังสำคัญอยู่ดี
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย คือถ้าเรามองภาพรวมกว้างขึ้นไปอีกนิดนึง
ค่ะ
การที่ในหนังมนุษย์ตกเป็นทาสเทคโนโลยีที่ตัวเองสร้างขึ้นเนี่ย บทความบางชิ้นเขาก็ตีความเชื่อมโยงมาถึงยุคปัจจุบันเลยนะ
โยงมาถึงเราตอนนี้เลยเหรอคะยังไงคะ
คือมันสะท้อนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเรากับเทคโนโลยีทุกวันนี้เหมือนกันครับ
อ๋อ
แม้จะไม่ใช่การตกเป็นทาสตรงๆ แบบในหนังก็เถอะ แต่การที่เราแบบพึ่งพาเทคโนโลยีมากๆ
ค่ะ
หรือปล่อยให้ข้อมูลบนโลกออนไลน์ชี้นำความคิดเรามากๆ เนี่ย มันก็น่าตั้งคำถามถึงเสรีภาพของเราในอีกรูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เป็นประเด็นที่ชวนคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ งั้นถ้าให้สรุปจากมุมมองของบทความต่างๆ ที่เราคุยกัน ประเด็นหลัก ๆ ที่ The Matrix ทิ้งไว้ให้เราคิดคืออะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยนะครับ คือการท้าทายให้เราตรวจสอบการรับรู้ความจริงของตัวเองนี่แหละครับ
ค่ะ ตรวจสอบความจริงของเราเอง
ใช่ครับ หนังมันตั้งคำถามถึงรากฐานความเชื่อของเราเลย ว่าสิ่งที่เราคิดว่าจริงอ่ะมันจริงแค่ไหน
อือหือ
แล้วมันยังแตะไปถึงเรื่องของเอ่อเจตจำนงเสรี free will ด้วย
ค่ะ
ว่าทางเลือกที่เราคิดว่าเราเลือกเองน่ะมันเป็นการเลือกที่อิสระจริง ๆ หรือเป็นไปตามเส้นทางที่แบบถูกกำหนดไว้แล้วกันแน่
โอ้โห
มันเป็นหนังที่ทำให้เราต้องกลับมานั่งคิดต่อนะครับ ไม่ใช่แค่ดูสนุกแล้วก็จบไป
จริงด้วยค่ะ เหมือนมันกระตุ้นให้เราตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเคยเชื่อแบบไม่เคยสงสัยเลย
ถูกต้องครับ มันตอกย้ำความขัดแย้งเชิงปรัชญาที่คลาสสิกมากๆ
ค่ะ
คือระหว่างภาพลวงตาที่อาจจะสุขสบายกว่า กับความจริงที่อาจจะยากลำบากเจ็บปวดกว่า
ก็คือยาเม็ดสีฟ้ากับสีแดงนั่นเอง
ใช่เลยครับ มันเลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า ความจริงที่เรายึดถือกันอยู่นะมันเป็นสิ่งที่เราค้นพบแล้วก็เลือกที่จะเชื่อด้วยตัวเองจริง ๆ หรือเป็นแค่เวอร์ชั่นของความจริงที่ถูกนำเสนอ ถูกป้อนให้เราเห็น จนเราคุ้นเคยกับมันไปเอง
ผ่านหน้าจอผ่านช่องทางต่างๆ เยอะแยะไปหมด
ครับ เยอะมากจริง ๆ
เราจะเริ่มมีวิธีแยกแยะหรือว่าตั้งคำถามกับมันยังไงได้บ้างล่ะคะว่า อะไรคือความจริงแท้ อะไรคือภาพที่ถูกสร้างขึ้นมา หรือเป็นแค่สิ่งที่เราคุ้นชินมากๆ จนเผลอคิดไปเองว่ามันคือความจริงทั้งหมด ก็เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อกันนะคะ